และพรรคที่ได้รับคะแนนโหวตเลือกมากที่สุดอันดับที่1ก็คือ อะไรก็ไม่รู้อะเนาะที่ทำให้คนแถวนี้มันกล้าที่จะลงแข่งสภานักเรียนกับพวกเรามันเนาะบางทีแกควรลุ้นนิดนึงค่ะเพราะคำตอบอาจจะไม่ใช่อย่างที่แกคิดก็ได้ทำไมต้องลุ้นในเมื่อที่ผู้ชนะมันแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นใคร ก็ไม่รู้สินะก็อาจจะไม่ใช่แกก็ได้อีสกายมึงว่าอีแพมดูมั่นใจแปลกๆปะ นั่นดิ หมายเลข2เป็นไปไม่ได้เฮ้ยอีแพรพรรคพวกเราได้เว้ยเชิญเบอร์2ขึ้นมากล่าวอะไรสักนิดฮะอีแพรมึงเป็นประธานให้มึงเป็นตัวแทนขึ้นไปพูดเลยค่ะทุกคนหนูประธานสภาตัวแทนจากพรรคเบอร์2นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เลือกพวกหนูให้มาเป็นสภานักเรียนในปีนี้ด้วยนะคะก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ อีสกายมึงจะไปไหนอุ้ยอากาศร้อนจริงๆเลยวันนี้กลับเข้าห้องช้าจังเลยนะคะรองผอ.สุรศักดิ์ฮะสกายทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้คะ ก็ทำไมหนูถึงไม่ได้ตำแหน่งสภานักเรียน อ้าวก็ว่าอยู่ว่าหายหัวไปไหนมาเมื่อกี้โกรธรองผอ.ที่ไม่ได้ช่วยโกงคะแนนให้หรอ อีแพรวมึงเองเหรอ อุ๊ยโกรธเหรอก็เขาไม่ได้เลือกอ่ะแล้วจะมางอแงทำไมอ่ะมึงกับกูมาหลังหอประชุมก็มาดิพวกเธออย่ามีเรื่องเงียบปากไม่สนใจพอเธอ